ตอนที่หนึ่ง คุณเชื่อในโชคชะตาหรือเปล่า หากว่าคุณเชื่อในโชคชะตา มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกตัดสินใจในเส้นทางแบบไหน เดินยังจุดจบที่ต่างกันออกไป หรือคุณจะเชื่อว่าไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกแบบใดก็ตาม ก็จะนำพาไปยังจุดจบที่ถูกลิขิตอย่างเดียวกันหรือเปล่า ช่วยด้วยรีบหนีเร็วเขา อย่า อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี้ อาอสูรหน้าคนน่ากลัวเกินไปแล้ว อย่า อย่าเข้ามานะ แย่แล้ว ด้านหน้าเป็นหน้าผา ไม่มีทางให้ถอยหนีแล้ว รีบซ่อนตัวเร็วเขา อย่า อย่าเจอฉันเลย อย่าตามมานะ ห้ามตามฉันมาเด็ดขาด มะ ไม่ ไม่นะ นี่ นี่นะเหรอ คือโกสตานะ ด่านทดสอบมือใหม่ ยากเกินไปหน่อยแล้วมั้ง ว่ากันว่าหลังใช้อุปกรณ์เปลี่ยนอาชีพขอเพียงแค่มีชีวิตรอดในโกสตราให้ได้ห้านาทีก็จะเปลี่ยนอาชีพสำเร็จ แต่ว่าคนทั่วไปมาอยู่ที่นี้ กลัวว่าแค่นาทีเดียวก็ยากที่จะรอดไปได้แล้ว ซันซื่อเจียงไคและตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบมือใหม่บนดาวที่ชื่อว่าโกสตา โกสตา ดวงดาวยักษ์ซึ่งจู่ๆก็ปรากฏขึ้นนอกโลกเมื่อห้าสิบปีก่อน แต่ว่าการปรากฏตัวของโกสตาไม่ได้เกิดภัยพิบัติที่แรงโน้มถ่วงเบี่ยงเบนไปจากโคจรของโลก กลับกันหลังจากโกสตราปรากฏขึ้นสรรพชีวิตบนโลก จู่ๆพวกมันก็กลายพันธุ์เป็นอสูรร้ายที่เรียกว่าเทพอสูรซึ่งได้สร้างหายนะไปทั่วโลก เทพอสูรไม่ใช่สิ่งที่เทคโนโลยีปัจจุบันของมนุษย์จะสามารถต่อกรได้เลย การปรากฏตัวของพวกมันได้ไล่ต้อนมนุษยชาติให้ตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังไร้หนทางรอด ในทว่าสภาวะอันสิ้นหวังนั้นผู้รอดชีวิตได้ค้นพบวงแหวนเวทมนต์เคลื่อนย้ายจำนวนมหาศาลปรากฏขึ้นทั่วโลก มนุษยชาติมีเพียงข้ามผ่านวงแหวนเวทมนต์เคลื่อนย้ายจึงจะสามารถส่งตัวเองในรูปแบบดิจิทัลไปยังโกสตรา แต่หลังจากมายังโกสตราพวกเขาก็พบว่า โกสตรานั้นเป็นโลกดิจิทัลที่ก้าวล้ำเหนือความเป็นจริง ในที่แห่งนี้มนุษยชาตินั้นสามารถเปลี่ยนอาชีพต่างๆได้ ทุกๆคนจะได้รับค่าสถานะอุปกรณ์ skill และอัพเลเวลได้เหมือนกับตัวละครในเกมเพื่อรับค่าประสบการณ์อันทรงพลัง อีกทั้งยังค้นพบอีกว่าเมื่ออัพเลเวลในโกสตาร์ไปจนถึงระดับหนึ่งแล้ว ก็จะสามารถนำความสามารถอันพิเศษเหนือล้ำเหล่านี้กลับไปใช้ยังดาวโลกได้ และเมื่อถึงตอนนั้นผู้คนในดาวโลกก็มีพลังเทียบเท่าในโกสตาร์และสามารถต่อกรกับเทพอสูรด้วยกายเนื้อได้ หรือก็คือหากมนุษย์ปรารถนาพลิกสถานการณ์อันสิ้นหวังและมีชีวิตรอด ก็จำเป็นจะต้องได้รับพลังจากโกสตาร์ และผู้คนเหล่านี้ที่ไปยังโกสตาร์ก็จะถูกเรียกว่านักสำรวจ ถ้าไม่ดีแล้วสิผู้รอดชีวิตที่นี่เหลือแค่ฉันคนเดียว และเวลานี้ก็ไม่มีทางให้หนีอีกแล้ว หรือว่าฉันที่ยอมสละทุกสิ่งเพื่อมาโกสตาร์แล้วยังจะต้องนั่งรอความตายอย่างนี้อีกเหรอ พี่สองอยากไปโกสตาร์ก็ไปเถอะหนูกับพี่ใหญ่จะตั้งใจทำงานหาเงินให้เอง น้องสาวหาเงินให้ฉันเพื่อมาโกสตาร์ต้องมีชีวิตวัยรุ่นอย่างยากลำบาก ส่วนพี่ใหญ่แม้จะเป็นโรคไตแต่ก็ต้องทำงานหนัก หากว่าภายในสองเดือนนี้ยังหาเงินมาจ่ายค่าผ่าตัดไม่ได้ละก็ ส่วนตอนนี้ฉันยังเปลี่ยนอาชีพไม่สำเร็จ หรือนี่ฉันจะเอาเงินของครอบครัวมาตายเปล่าที่นี่งั้นเหรอ ไม่มีทาง แทนที่จะนั่งรอความตาย ขอเดิมพันสักตั้งเพื่อครอบครัวเสียดีกว่า เดิมพันโอกาสเดียวที่มีเพื่อมีชีวิตต่อไปให้ได้ เนื่องด้วยการกระทำของคุณสอดคล้องกับนักพนันอย่างมีนัยยะ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณกระตุ้นโชควาสนาได้รับอาชีพลับ ซึ่งมีโอกาสหนึ่งในล้าน เวลานี้คุณเปลี่ยนอาชีพสำเร็จแล้ว ขอแสดงความยินดีที่คุณได้รับอาชีพลับอันรุ่งโรจน์ นักพนัน ตอนที่สอง เกิดอะไรขึ้นเนี้ย ตกหน้าผามา แต่ทำไมถึงไม่มีบาดแผลเลยล่ะ อีกอย่างแผลก่อนหน้านี้ยังหายหมดแล้วด้วยงั้นเหรอ เพราะว่าคุณเปลี่ยนอาชีพสำเร็จได้ทันเวลาฟื้นคืนค่าสถานะทั้งหมดจึงยังมีชีวิตอยู่ เธอคือสมองกล เอ ไอ ที่อยู่ร่วมกับโกสตราเหรอ จะบอกแบบนั้นก็ได้ ขอแสดงความยินดี คุณเปลี่ยนอาชีพสำเร็จแล้ว ต่อไปฉันจะขอแนะนำพรสวรรค์ของอาชีพของนักพนันให้กับคุณ พรสวรรค์เพิ่มพูน รางวัลหรือบทลงโทษจากระบบจะได้รับเป็นสองเท่า อีกทั้งยังมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะกระตุ้นเอฟเฟกต์สุดยอดเพิ่มพูน รางวัลหรือบทลงโทษจะเพิ่มสูงสุดถึงสิบเท่า เนื่องจากว่าคุณกระตุ้นพรสวรรค์เพิ่มพูนในขณะที่เรียกใช้พรสวรรค์เพิ่มพูน เป็นเหตุให้คุณนั้นได้รับทวีความสามารถอาชีพเป็นพรสวรรค์ที่สองของนักพนัน พรสวรรค์เพิ่มพูนถูกกระตุ้น ว่ายังไงนะ อาชีพของคนอื่นมีแค่หนึ่งพรสวรรค์ แต่ฉันมีถึงสองเลยเหรอ ถูกต้อง นี่คือเอฟเฟกต์ความสามารถรองและคุณสมบัติปัจจุบันของคุณ พรสวรรค์สุดยอด critical พลังโจมตี critical ของคุณเพิ่มพูนเป็นสองร้อยเท่า ซึ่งในอัตรา critical นั้น เริ่มต้นของคุณคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักสำรวจเจียงไค อาชีพนักพนัน เลเวลหนึ่ง ค่าสถานะ พละกำลังสี่ ความอึดแปด ความว่องไว สิบสอง ค่าจิตวิญญาณ สิบสอง พลังป้องกันศูนย์ ค่าประสบการณ์ศูนย์ พรสวรรค์ เพิ่มพูน สุดยอด critical ค่าสถานะพื้นฐานรวมสี่ด้านได้ สามสิบหก แต้มงั้นเหรอ คนทั่วไปหลังเปลี่ยนอาชีพจะได้ค่าสถานะรวมกันประมาณ ยี่สิบ แต้ม ฉันทำได้เยอะถึง สามสิบหก เลยเหรอ เพราะว่าพรสวรรค์เพิ่มพูนทำให้หลังเปลี่ยนอาชีพได้รับค่าสถานะทวีขึ้นไปค่ะ แบบนี้ก็เพิ่มพูนทบแบบทวีเลยเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็หลังจากที่ซันอัพเลเวลคนทั่วไปหนึ่งเลเวลได้ค่าสถานะสิบแต้ม ส่วนซันเพิ่มพูนเป็นยี่สิบ งั้นซันอัพหนึ่งเลเวลก็เท่ากับว่าซันเหมือนกับอัพสองเลเวลเลยเหรอ ยังไม่หมดเท่านั้นนะ ซันยังมีพรสวรรค์ที่สองอยู่อีก สุดยอด critical คนทั่วไปสร้างความเสียหายจาก critical คือสองเท่า ส่วนซันสองร้อยเท่า ถึงอัตรา critical ในตอนนี้จะแค่หนึ่งในพันก็ตาม ถ้าหากว่าซันเพิ่มอัตรา critical ขึ้นไป งั้น damage ของซันก็จะสูงจนน่ากลัวสุดๆไปเลยนะสิ นี่มันอาวุธที่อสูรหน้าคนใส่นี่นา เดิมทีซันอยากที่จะเปลี่ยนอาชีพให้สำเร็จไวๆ มาโกสตาสิ้นเปลืองเงินผ่าตัดของพี่ใหญ่ไปไม่น้อย เพราะไม่ว่าจะได้รับเลือกอาชีพที่แสนอ่อนแอแค่ไหน ก็ยังหาเงินได้มากกว่าอยู่บนโลก แต่ไม่คิดเลยว่าซันจะโชคอาวาสนาหล่นทับเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพลับสุดแข็งแกร่งนักพนัน เห็นทีฉันอาจจะสามารถหาเงินค่าผ่าตัดให้กับพี่สายได้ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีชีวิตสุขสบายได้แล้ว คุณทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพสำเร็จแล้ว กรุณาทำภารกิจมือใหม่ เดินทางไปให้ถึงเมืองเซิงเหยาอย่างปลอดภัยให้สำเร็จภายในเจ็ดวัน แต่ว่าภารกิจเปลี่ยนอาชีพเป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น ขั้นต่อไปก็ ก็คือสำเร็จภารกิจมือใหม่ให้ไวที่สุด ไปยังเป้าหมายของภารกิจเมืองเซิงเหยาภายในเจ็ดวัน ทว่าการจะไปถึงเป้าหมายได้นั้นมีความยากลำบากในหลายๆอย่างเลยละ หนึ่งก็คือสัตว์ประหลาดระหว่างทางกว่าจะไปถึงยังเป้าหมาย หากถูกฆ่าก็จะถือว่าภารกิจล้มเหลว และก็จะถูกส่งตัวกลับไปยังโลกทันที แม้ว่าการตายบนโกสตราจะไม่ได้รับบาดเจ็บภายในเนื้อจริงบนโลกและสามารถล็อกอินเข้ามาอีกครั้งก็ได้ แต่การตายนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายออกก็คงจะมีแต่คนรวยถึงจะทำแบบนี้ได้ อย่างไรล็อกอินเข้าโกสตราก็ต้องใช้เงินมหาศาล คนรวยจึงมีโอกาสทำการทดสอบนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนคนยากจนอย่างฉันต้องให้ได้ในครั้งเดียวไม่มีโอกาสครั้งที่สองอีกแล้ว เสียงคุ้นๆแบบนี้มันหรือว่าจะเป็น อ่าแม่ครับช่วยผมด้วย อย่าเข้ามานะฉันกลัวงู เพื่อนสนิทของเจียงไคหยวนจู หยวนจูจริงๆด้วย เขาถูกอสรพิษปัตตภีล้อมไว้หมดแล้ว มันมีพิษร้ายแรงถูกอสูรหน้าคนกัดไปหนึ่งหนยังสิ้นชีพนี่มีอสรพิษร้ายถึงสามตัว จู่ซือไม่ต้องกลัวนะ สันมาช่วยแล้ว ตอนที่สามขายทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ไม่ต้องสนใจสัน นายรีบหนีไปเร็ว งูพวกนี้มีค่าสถานะสูงมาก มีพิษร้ายอีกต่างหาก เลเวลหนึ่งอย่างพวกเราสู้ไม่ได้หรอก ไม่ต้องกลัว อะไรกัน ขาย นี่นายฆ่าอสรพิษปัตตภีได้เหรอ อาศัยจังหวะที่พวกมันมุ่งความสนใจไปที่จูซือ สั้นอ้อมไปโจมตีจากด้านหลังได้ผลจริงๆด้วย แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาจ้องสันแทนซะแล้ว แย่แล้วขาย งูพวกนี้ค่าความว่องไวสูงมากเลยนะ งั้นเหรอ หายังหลบได้หมดอีกเหรอเนี่ย ฮึหลังเปลี่ยนอาชีพได้ค่าสถานะเพิ่มพูนสองเท่า ค่าความว่องไวเลเวลหนึ่งเทียบเท่ากับเลเวลสอง อสรพิษปัตตภีเลเวลหนึ่งพวกนี้เทียบความว่องไวของซันไม่ได้เหรอ งั้นก็ จู่จื้อ นายล่อพวกมันเอาไว้ ได้เลยเพื่อน เฮ้อ นี่มัน ฉันก็แค่ตั้งใจจะล่อพวกมันไว้ แต่ว่าพวกมันดันถูกขายฆ่าจนหมดจริงๆซะงั้น ฟู แต่ว่าอาชีพของฉันเน้นความว่องไวและมีค่าพละกำลังต่ำ แต่ก็มี damage ขนาดฆ่า monster level หนึ่งได้ในพริบตาได้เนี่ยนะ ดูท่าแท่งเหล็กจากอสูรหน้าโขนอาจจะเป็นอุปกรณ์ชั้นดีที่ช่วยเพิ่ม damage ในพื้นที่มือใหม่ พี เอส ค่าพละกำลังในโกสตราเทียบเท่ากับพลังโจมตี โห ว่ากันว่ามือใหม่มีแต่จะถูก monster ฆ่ามีที่ไหนไปฆ่า monster ขายนายทำได้ยังไง เอ้ เฮ้ฉันก็แค่โชคดีที่เปลี่ยนอาชีพได้เป็นนักเสี่ยงดวงเท่านั้นแหละ ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะ อือ นักเสี่ยงดวง ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะแต่อาชีพของฉันก็ไม่กระจอกหรอกนะ นักสำรวจหยวนจู อาชีพนักยุทธเลเวลหนึ่งค่าสถานะ พละกำลังแปด ความอึดแปด ความว่องไวแปด จิตวิญญาณห้า พลังป้องกันศูนย์ ค่าประสบการณ์ศูนย์ นักยุทธเหรอ มีหน้านายถึงสามารถรับมือกับงูสามตัวได้นานขนาดนั้น นี่เป็นอาชีพ top ห้าของอาณาจักรเซิงเหยาเลยนะ โกสตรา มีอาชีพมากแค่ไหนงั้นเหรอ ไม่มีใครรู้ แต่หลังจากเข้ามายังโกสตรา สิ่งแรกที่นักสำรวจทำก็คือเปลี่ยนอาชีพ ส่วนเรื่องที่ว่าจะเปลี่ยนอาชีพได้อะไรนั้น โดยทั่วไปแล้วมักจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบเปลี่ยนอาชีพที่ซื้อมาก่อนที่จะ login เข้าสู่โกสตรา ปกติแล้วคนรวยๆใช้เงินนับสิบล้านเพื่อซื้อวัตถุดิบเปลี่ยนอาชีพที่ทรงพลัง เมื่อทำแบบนั้น พอมาถึงโกสตราก็จะได้รับอาชีพสุดแข็งแกร่งโดยทันที ทว่าคนจนๆทำได้แค่ซื้อวัตถุดิบที่ถูกที่สุด พอมาถึงก็จะได้อาชีพสุดแสนที่จะกระจอกมาแทน แต่ทว่าการเปลี่ยนอาชีพก็อาจจะเป็นการสุ่มก็ได้ วัตถุดิบการเปลี่ยนอาชีพของนักยุทธนั้นราคาห้าร้อยล้าน นายคงจะไม่ได้กู้เงินมาหรอกใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า เล่าแล้วเรื่องมันยาวนะ ไว้คราวหน้าค่อยเล่าละกัน จริงนะ งั้นก็รีบเก็บซากศพของงูพวกนี้เถอะ ได้ยินมาว่ามันขายได้ราคาดีเลยทีเดียว ที่ดาวโกสตรา มีสิ่งของหลายอย่างที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ ฉันเองก็คิดที่จะหาเงินกลับไปให้ครอบครัวอยู่เหมือนกัน ทว่าศพและอุปกรณ์ต่างก็เป็นไอเทมของโกสตา พอมัน drop แล้วก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นการ์ดสำหรับการรวบรวมและขายออก ได้รับไอเทมซากศพอสรพิษปฐพีสามารถแยกส่วนได้ หลังจากผ่านการต่อสู้มาแล้วดูท่าอาชีพนักเสี่ยงดวงจะแข็งแกร่งกว่านักยุทธมากทีเดียว เออพวกนายสวัสดี เฮ้ยใครน่ะ ซันซื้อซูหนวนนวลตัวคนเดียวผ่านด่านทดสอบยากมากเลย ขอร่วมทีมกับพวกนายได้ไหม ขอโทษทีพวกเราเองก็ลำบากพอแล้วถ้าหากว่าพาเธอไปด้วยอีกคนคงอ๋อนักสำรวจคนอื่นนี่เอง อย่าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเลยนะฉันมีอาชีพเป็นหมอช่วยรักษาแผลให้พวกนายได้นะ และถ้าหากเจองูพิษแบบนี้อีกฉันสามารถสกัดพิษมาเพิ่ม damage ให้กับอาวุธได้ขอร้องละอย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้เลย โอ้โหหมอที่สามารถรักษาแผลและก็ใส่พิษได้สุดยอดหมองั้นเหรออาชีพนี้ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในสิบอาชีพระดับสูง เหมือนในด่านทดสอบมือใหม่จะต้องการการรักษาก่อนหน้านี้หากว่าไม่ได้การฟื้นฟูหลังเปลี่ยนอาชีพเกรงว่าคง ก็ได้ฉันชื่อว่าเจียงไคส่วนเขาหยวนจูมาร่วมทีมไปยังปลายทางด้วยกันเถอะขอขอบคุณนะ นี่พี่ใครเปลี่ยนใจเพราะหืนขึ้นมาเหรออยากจะซัดหน้านายจริงๆในขณะเดียวกันนั่นเองดาวโลกอาณาจักรเซิงเหยาเมืองเจียงจงเกตโกสตาหมายเลขสิบแปด ห้องวิเคราะห์ข้อมูลตอนนี้อุปกรณ์ทำงานได้ดีมากพวกมันสามารถระบุตำแหน่งของนักสำรวจบนโกสตราได้อย่างแม่นยำแล้ว แน่นอนอยู่แล้วได้ยินมาว่านาฬิกาที่ขายในตลาดตอนนี้ไม่เพียงใช้ตรวจสอบข้อมูลบนโกสตราแต่ว่ายังมีฟังก์ชันการทำงานมากกว่าหน้านี้ขึ้นไปอีกด้วย ศาสตราจารย์พวกมือใหม่เป็นยังไงบ้างแล้วน้องสาวของซันลาซูหลานหลานกรรมการทดสอบมือใหม่ ตรวจดูจากตำแหน่งปัจจุบันมีมือใหม่หลายคนถูกคัดออกแล้วส่วนน้องสาวของคุณเหรอขอผมตรวจสอบดูก่อนนะเหมือนว่าจะจับกลุ่มอยู่กับนักสำรวจอีกสองคนว่าไงนะ เธอขี้ขลาดหาจับกลุ่มกับคนอื่นเลยเหรอฉันก็อธิบายตั้งหลายครั้งแล้วว่ามือใหม่น่ะไม่ควรที่จะตั้งทีม เพราะในพื้นที่มือใหม่นั้นยิ่งมีคนรวมตัวกันมากเท่าไหร่ ก็จะเพิ่มโอกาสที่จะดึงดูดมอนสเตอร์เข้ามามากขึ้นเท่านั้น ตอนที่สี่ สามนาทีต่อมาถูกต้องอุปกรณ์ตรวจพบอสูรหน้าคนสองตัวปรากฏใกล้ๆกับซูหนวนหนวน บาดซบอสูรหน้าคนแค่ตัวเดียวก็ฆ่ามือใหม่ได้แล้วเจอสองตัวหนวนหนวนแทบจะไม่มีโอกาสรอดไปได้เลย แม้ว่าการตายบนโกสตราจะเหมือนกับเกมที่ไม่ได้ตายจริงๆ และก็ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อร่างกายบนดาวโลก ทว่าประสบการณ์เสียตายบนโกสตราก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจอย่างสาหัสของพวกเขา <laughs> สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด หนี หนีไป สันจะไปรับหนวลนวลไปหาที่ปรึกษาทางจิต เดี๋ยวก่อน หนวลนวลเหมือนว่าเธอจะยังไม่ตาย ว่ายังไงนะ ส่วนอสูรหน้าคนสองตัวนั้นก็ เหมือนจะถูกพวกเขาฆ่าไปแล้ว เป็นไปได้ยังไง ย้อนกลับมาสามนาทีก่อนหน้านี้ แม่จ๋า นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย นั้นเหมือนจะเป็นอสูรหน้าคน รีบหนีเร็ว แย่แล้ว พวกเขามีค่าความว่องไวไม่เท่ากับฉัน ต้องถูกตามทันแน่ พวกเธอรีบไปก่อนเลย ขาย ไปซะ เจ้านี่ให้ฉันจัดการเอง ถูกไล่ตามแบบนี้ต้องตายกันหมดสามคนแน่ คงต้องลองดูว่าฉันจะฆ่าพวกอสูรหน้าคนได้หรือเปล่า หลงกลเข้าแล้ว เสร็จกัน ค่าพลังชีวิตของอสูรหน้าคนสูงมาก สันปิดสากในทีเดียวไม่ได้ น้อย ต้องถูกฆ่าแล้วงั้นเหรอ ภารกิจมือใหม่ของฉันจะต้องจบลงแบบนี้ จู่จื้อ ใครเขากำลังจะแย่ พวกเรากลับไปช่วยเขากันเถอะ สะ สะ สัน บนดาวโลก เขตพื้นที่พักอาศัยเมืองเจียงจง ไอหยา คุณก็คือผู้มีพระคุณที่มอบวัตถุดิบเปลี่ยนอาชีพนักยุทธให้กับจู่จื้อสินนะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมถึงได้ชื่นชอบจู่จื้อของเราขนาดนั้น แม้ว่าภายนอกจะดูแข็งแรง แต่ว่าภายในนั้นเขาเป็นคนที่ขี้ขลาดมากๆเลยนะ หากว่าไปเจอสัตว์ประหลาดในโกสตราขึ้นมา คงจะต้องไม่กล้าออกไปสู้แน่ๆครับ คุณแม่หยวนจู ลูกชายของคุณนั้น เวลาเผชิญภัยอันตรายจะขี้กลัวกว่าคนทั่วไปมากเลย แต่ผมค้นพบว่าไม่ว่าเขาจะกลัวแค่ไหน ขอเพียงมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ไม่มีวันหนีถอยอย่างคนขี้ขลาด ขอย นาย เอาแต่ทำอย่างนี้กับฉันเป็นคนนอก เป็นแค่คนขี้ขลาดที่ต้องรอคอยการปกป้องอย่างนั้นเหรอ จู่จื้อ พวกเราเป็นพี่น้องกันนะ พี่น้องนะ เวลาจะรอดก็ต้องรอดไปด้วยกันถูกไหม จะตาย มันก็ต้องตายไปด้วยกัน ตอนที่ห้าหรือว่าจะต้องตายก็ต้องตายด้วยกัน จู่จื้อสามารถต่อยอสูรหน้าคนได้ ถึงแม้ว่า damage จะต่ำมากก็เถอะ นี่นะเหรอ ระดับการควบคุมพลังของนักยุทธ ขายอดทนเอาไว้นะ สูนวลนวลเธอกลับมาทำไม เธอไม่ใช่อาชีพต่อสู้นะ ไม่ ฉันไม่ไป หมอเห็นคนเจ็บ ต่อให้ต้องกลัวแค่ไหนก็ห้ามถอย ปีนั้นคุณพ่อ ระหว่างป้องกันคลื่นอสูรเขาต้องสู้อย่างยากลำบาก และต้องเสียสละชีพไปก็เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก healer และตอนนี้ทีมของฉันกำลังต้องการการสนับสนุนเหมือนกัน จะให้ทิ้งพวกนายแล้วฉันหนีไปคนเดียวได้ยังไง บาดแผลของฉันหายแล้ว พวกเธอนี้ไม่กลัวตายกันเลยสินะ ตอนนี้ต่อให้เป็นสามต่อหนึ่ง damage ก็ยังไม่พอที่จะฆ่าอสูรหน้าคนอยู่ดี ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเจองูพิษอีก ฉันสามารถสกัดพิษของพวกมันมาเพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธได้ นวลนวลก่อนหน้านี้เธอบอกใช่ไหมว่าสกัดพิษงูได้นะอะไซ งั้นก็คอยรักษาให้จูจื้อ แล้วก็คอยซุปพิษบนอาวุธนี้ให้กับฉันพร้อมกันไปด้วยได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันจะทำให้เต็มที่ คงมีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้น ถ้าหากว่าเดาไม่ผิด วิธีนี้อาจจะชนะก็ได้ แม้ตอนนี้ damage ของฉันอาจจะไม่พอจัดการกับอสูรหน้าคน แต่จูจื้อนั้นอาจจะไหว และถึงพลังโจมตีของฉันจะไม่พอฆ่าอสูรหน้าคน แต่นวลนวลที่เป็น healer ก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ฉันได้ พอมองแบบนี้พวกเราสามคนเป็นทีม แทงนักบวช damage ตาม pattern ของเกมพอดีเลย ซุปพีชสำเร็จแล้ว สาเหตุพวกเราเป็นมือใหม่แล้วอ่อนแอมันจะทำไมล่ะ จู่จื้อจับอสูรหน้าคนไว้ให้สันทีฮะ ไม่มีปัญหาขอแค่พวกเราสามคนสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำหน้าที่ของตัวเอง ต่อให้เป็นนักฆ่ามือใหม่อย่างอสูรหน้าคน พวกเราก็ยังสู้ไหวไปตายซะ กำจัดเลเวลสองอสูรหน้าขนคูณหนึ่งค่าประสบการณ์หาสะสำเร็จแล้ว